อู้เป็นหยัง ฮะ เป็นไข้เหรอ ฮะ เป็นไข้เหรอคะ ฮะ ใส่ เป็นไข้เหรอ เฮ้ย เบิ่งอีหยังเนี่ย ฮะ ใส่ เบิ่งอีหยัง เป็นหยัง เป็นอีหยัง ฮะ ใส่ ใส่ เป็นอีหยังเนี่ย ฮะ ใส่เบิ่งเบิ่ง เป็นไข้เหรอ
อุ้ยแซม
ใส่เบิ่งหน้าดิ
แซม
อีหยัง ฮะ อีหยัง เด้เป็นอีหยังนะ ฮะ เบิ่งเลย เอ๊ะ ฮะ เป็นอีหยังเนี่ย หยัง
พอแล้วแม่
หยัง เฮ็ดน้องอีหยัง ฮะ เออ จะไปไส ฮะ อีหยังนะ ฮะ เบิ่งหน้าเนี่ย เร็วๆ เบิ่งหน้าเนี่ย เบิ่งหน้าคนไข้หน่อยเร็ว
แซม
ใส่ เบิ่งหน้าคนไข้เด้อ เร็ว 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 โอ้ เป็นไข้นะ ตัวฮ้อนเลยนะ ใส่เบิ่งหน้าเลยเด้อ ใส่ ใส่เบิ่งหน้าเลยเด้อครับ
แซม
แล้วจะให้เงินใส่แล้ว เร็ว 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 เบิ่งหน้าเลย โอ้ เป็นห่วงนะเนี่ย ใส่เบิ่งหน้าแหน่เด้อ
โอ้ยแซม
เบิ่งหน้าแหน่เด้อ ใส่ เป็นอีหยังเนี่ย ฮะ ใส่ โอ้ ใส่ อู้ อู้ หมามาเลยวะ เอา พ่อไปไหนแล้ว อู้ เอา ออกไป ออกไป เอา กัดมัน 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 ไป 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 ใส่ เป็นจังไดนะ
แซม
ตัวฮ้อนแท้
โอ้ยแซม
กัดมัน กัดมัน
แซม
หยัง กัดมัน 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 อย่าตีมัน กัดมัน เออ เฮ้ย กัดมัน
แซม
เออ กัดมัน
โอ้ย
อ่ะ
ไอ้ดูได้
อ่ะ เฮ้ย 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 ไป เอาไป ออกไป นี่ ไป ออกไป จะดูพี่อุ้มก่อนเร็ว ออกไปก่อน ออกไปก่อนเร็ว ไป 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 เอา อะไร ไปเลย ไปหลังบ้านไป ไป ไปหลังบ้าน ไป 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 ไปหลังบ้านเลย จะไปพาไปดูพี่อุ้ม พี่อุ้มเป็นไรวะ พี่อุ้มเป็นไร พี่อุ้มเป็นไข้ เบิ่งหน้าแหน่ เบิ่งหน้าแหน่
แซมเอ้ย
เบิ่งหน้าแหน่
เอาหมาออกไป
กัดมัน กัดมัน เอา ก็เอามันออกดีๆ หวา แล้วเป็นอีหยังนี่
เราจะเอามันเข้ามาทำไมเรา
เอา บ่ได้พามันเข้ามา บ่ได้พามันเข้ามา อุ้มกัน เอ้ย อย่ากัดนะ อย่า ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไป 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 ไปเลย ไปเลย นี่นะ จะไปแกล้งน้องครับพี่น้อง วันนี้จะไปแกล้งน้อง จะแกล้งน้อง จะแกล้งน้อง แกล้ง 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 ใส่เป็นจังไดอะ เป็นจังได จะใส่หนี้ จะเอาเงินบ่เนี่ย จะใช้หนี้ละ ฮะ จะเอาเงินบ่ ฮะ ใส่เบิ่งหน้าแหน่เด้อ เบิ่งหน้าแหน่ เบิ่งหน้าแหน่ <laughs> เร็ว ขอเบิ่งหน้าก่อนเลย ใส่ เบิ่งหน้าก่อนเลย โอ้ โอ้ อุ้ม อุ้ม โอ้ โอ้ย เจ็บ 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 อุ้ม เออ เออ อุ้ม โอ้ เจ็บว่ะ อุ้ม เจ็บ อีหยัง เบิ่งหน้าบ่ได้บ่
บ่ได้
เป็นหยัง เป็นหยัง เบิ่งหน้าแหน่ ใส่ก็ลุกขึ้นมาเบิ่งหน้าแหน่ ฮะ เป็นหยังอยู่นี่ ปิดหน้าเล่นโทรศัพท์มันจะเห็นบ่ หึ ใส่เบิ่งหน้าแหน่เด้อ ใส่ เบิ่งหน้าแหน่ เอา ลุกขึ้นมาคุยกันดีๆ ปิดหน้าคุยกันมันจะฮู้เรื่องบ่ ลุกขึ้นมาดีๆ ลุกขึ้นมาดีๆ ฮะ ลุกขึ้นมา อีหยัง ลุกขึ้นมาก่อนเด้อ เร็ว <laughs> ตัวหนักแท้วะ ฮะ ลุกขึ้นมาก่อนเร็ว ลุกขึ้นมาก่อน เด้ เห็นหน้ากัน เบิ่งหน้าเนี่ย ลุกขึ้นมาก่อน อีตาย ฮ้องไห้เลยวะ เบิ่งหน้าเนี่ยเด้อ ใส่ก็เบิ่งหน้าเนี่ย อุ้ย คิดฮอดไหม คิดฮอดน้องไหม คิดฮอดอีหล่าไหม ขอเบิ่งหน้าก่อน โอ้ ยันเลยวะ เดี๋ยว เบิ่งหน้าก่อน เร็ว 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 อยากเห็นหน้าไหม คิดฮอด คิดฮอด โอ้โห เป็นหยังคิดฮอด เป็นหยังเนี่ย ฮะ เป็นหยัง ฮะ คิดฮอดเลยเนี่ย ฮะ เป็นหยัง ขอเบิ่งหน้าก็บ่ได้ ไป เบิ่งหน้าแหน่เร็ว เร็ว เอา เป็นหยังเนี่ย ไป ลุกเบิ่ง ลุกขึ้นเบิ่ง เอ๊ะ จะมาตีอ้ายทำไม อู้ ไอ้จี๊บ ตีอ้ายทำไมเนี่ย เอ้า โอ๊ย เอา อีหยัง เป็นอีหยังเนี่ย เออ เอา เอา เข้าห้องแล้ว อู้ เป็นอีหยังเนี่ย เบิ่ง เป็นไข้บ่ หึ พี่อุ้มเป็นไรวะ หึ พี่อุ้มเป็นอะไร หึ ฮะ พี่อุ้มเป็นอะไร วิ่งเข้าบ้านทำไม ฮะ ฮะ พี่อุ้มเป็นอะไร เอา แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย ออกไป มานี่ ออกไปเลย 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 ไป ไป ไปเลย ไป ไปเร็ว ไปแล้ว <laughs> แกล้งน้องนะเพื่อน แกล้งน้อง น้องไม่ให้ถ่าย น้องไม่ให้ถ่าย แกล้งน้อง แกล้งน้อง ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ